วันนี้เราทำหมวกหัวปีนะคะ ทุกคน นี่เราก็ มาคั่ว พริกแกงของเราให้หอมๆก่อน แล้วก็จะเอา หมูสามชั้นลงไปคั่วด้วยนะคะ ทุกคน จะได้หอมๆเลย นี่เราก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นไข่เมืองนะคะ ทุกคน สีนี่สวยมากๆ ทุกคนดูเอา สีนี่ดีมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เราทำเยอะนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่ไข่ไปหลายฟองอยู่เหมือนกัน ถ้าเราคั่วอันนี้สุกแล้วก็พักอันนี้ไว้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะเอาทุกอย่างลงไปพร้อมกัน แล้วค่อยไปคั่วอีกทีหนึ่งนะคะ นี่หอมมากๆแล้วนะคะ ไข่ของเราก็ได้ละ นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วของเราก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะคะ ที่เราทำเอง แล้วก็มีพริกด้วยนะคะ นี่หัวปี หัวปีเราแช่น้ำ น้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูนะคะ นี่ก็คือใบแมงลักค่ะ นี่เราก็ใส่หัวปีลงไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเอาน้ำปลาร้าใส่นิดนึง เพื่อความหอมนะคะ นี่ข้าวคั่วของเราก็โรยเลย แล้วเราก็ไข่นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือไข่ค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุก แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันก่อนนะคะ คือหอมมากทุกคน วิธีแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าเราเราก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดแก๊สนิดนึง ผักของเรา อือหือ อันนี้คือใบแมงลักนะคะ ทุกคน เราใส่เยอะนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราชอบกินมากๆ ถ้าเราทำหมกหัวปีเราก็ใส่ใบแมงลักเยอะๆเลย นี่ยังไม่หมดอีกนะคะ ใส่ลงไปอีกค่ะ คือชอบกินมากๆเลย และแล้วก็ความหอมของ ใบแมงลัก ข้าวคั่ว แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นก็หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ค่ะ ณ ตอนนี้ก็เหลือแต่ผัก ถ้าเราคั่วเสร็จเราก็จะไปห่อนะคะ และแล้วก็เราพร้อมห่อแล้วนะคะ ทุกคน มาเราห่อด้วยกันนะ หมกหัวปีคราวนี้เรามาแก้ตัวใหม่นะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเราเคยทำไว้แล้ว เราเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่า มันเค็ม รสชาติอร่อยแต่เค็มนะ แต่คราวนี้เราแก้ตัวใหม่ เราจะให้รสชาติกลมกล่อม อร่อยนะคะ เราจะไม่ทำเค็มแล้วนะ ข้าวก่อนถามว่าอร่อยไหม คืออร่อยมาก แต่เค็มไปนิดนึงอย่างนี้นะคะ กินเค็มก็ไม่ ไม่ดีนะคะ วันนี้ทำ โอ้โห หัวปีนี่สามหัวเลยนะคะ ทุกคน ใบแมงลักสามมัด นี่ คนให้ดู แล้วก็ เอาไปนึ่งต่อ ให้มันหอมๆ อร่อยอร่อย ห่อกันนะคะ หมูสามชั้นเราก็เออใส่ไปหน้าห่อแบบนี้ แล้วก็มีพริก แล้วก็จะไม่ทำห่อใหญ่มากนะคะทุกคน นี่ ก็แบบนี้เลย วิธีห่อของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราอาจจะห่อเป็นแค่แบบนี้นะคะทุกคน <laughs> แบบอื่นเราอาจจะห่อไม่เป็น ห่อไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้ข้างในอร่อยก็พอ นี่แบบนี้มันง่ายนะคะ นี่ไง จะห่อประมาณนี้ ใบตองของเราก็สวยมากๆนะคะทุกคน ซึ่งเราไปซื้อมาตลาดเมืองใหม่นั่นเอง คราวนี้เราก็ใส่หมูสามชั้นน้อยนะคะทุกคน เราไม่ใส่เยอะเหมือนคราวก่อนละ ห่อหนึ่งประมาณหนึ่งชิ้นถึงสองชิ้นแค่นี้นะคะ นี่แล้วก็พริกพริกแดงจินดาเลย นี่ใส่เข้าไป คราวนี้อร่อยแน่ๆนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ บางครั้งเราก็ทำอาจจะ ทำครั้งแรกมันก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ให้พลาดเยอะ โอ้ยน้ำ นี่นะคะทุกคนได้แล้วเราจะไปนึ่งแล้วนะ ไปนึ่งพร้อมกัน ลงหม้อนึ่งเรียบร้อยค่ะ นึ่งไปประมาณสิบห้านาทีนะคะทุกคน ค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่ เปิดแล้วนะคะทุกคน ว้าว เราก็ต้องเอาออกมาแกะดูหนึ่งอันนะคะ แกะดูก่อนนะคะ มือก็ยังเป็นแป้งอยู่เลยค่ะทุกคน ว้าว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 จะออกมาแล้ว โอ้โห สวยมาก ทุกคนน่ากิน หมกหัวปีของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะทำสำเร็จแล้วค่ะวันนี้ นี่ น่ากินมาก นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สองสี่หกได้อันนี้ได้แปด แล้วก็อันนี้อีก เจ็ดนะคะ นี่นี่เราก็นึ่งต่ออีก สิบห้านาทีนะคะทุกคน อืมคราวนี้เราทำสำเร็จแล้วนะคะ